ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ Detective Sans นะฮะ Detective Sans นะฮะ มาจาก Detective Tale นะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ Sans ตัวนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะฮะ ก็ขอบคุณคุณซาโต้ที่วาดให้ด้วยนะฮะ โอเค เริ่มกันเลยDetective Sans นะฮะ เป็น Sans ที่มีความเฉลียวฉลาด เหตุผลที่เขาเฉลียวฉลาด เพราะว่าแกสเตอร์ได้ทดลองเขาอย่างหนัก แล้วแกสเตอร์เผลอทำสูตรหนึ่ง แล้วลองทดสอบกับแซน ทำให้แซนมีความฉลาด เขาชอบพ่อของเขามาก เขาคิดว่าพ่อของเขาเป็นไอดอล เขาฉลาดจนสามารถสร้างเครื่อง ที่สามารถวาร์ปไป AU อื่นได้ เขามีความฝันที่จะเป็นนักสืบที่เก่งที่สุดในจักรวาล คู่แข่งของเขาคือไซแอนแซนและคิดแซน เขามีความทะเยอทะยานและกระปรี้กระเปร่า เขานะฮะรับทำปริศนา เอ้ยไม่ใช่ รับแก้ปริศนาในราคาถูกๆ เขาชอบเล่นกับพาเพลัส พาเพลัสไม่ค่อยมีใครมาขอให้เขาทำเท่าไหร่ แต่แซนก็จะแกล้งทำปริศนาง่ายๆให้เขา เขาเล่นคิวบิดมากครับ เขาสามารถทำคิวบิดได้อย่างง่ายดายเลยนะ แก้คิวบิดได้อย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค โอ้ยเหนื่อย นะฮะ ตามนั้น โอเค ถ้าเรามาเล่า ถึงพลังของ Detective Sans กันเลยนะฮะ เขานะฮะ มี Buster คูณ 5 เขาปล่อยได้มากที่สุด 3 ตัว เขาไป AU ไหนก็ได้นะฮะ เขามีกระดูกสีฟ้า น้ำเงินไฟฟ้า ส้ม ขาว แล้วก็สี ดำ ซึ่งกระดูกสีดำจะทำ damage ได้มากกว่ากระดูกสีขาว 3 เท่านะฮะ เรามาดูลักษณะของเขากันเลยครับ เขานะฮะจะมี แจ็คเก็ตสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มีโบสีแดง แล้วก็จะเป็นเสื้อด้านในสีขาว กางเกงสีดำ เขาชอบเล่นบาสและชอบกินซูชินะฮะ เขามีหน้าตาที่หล่อ เขาบางครั้งเขาก็มีสติที่ดีและสติที่ มั่นคงนะฮะ เขาชอบลืมนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบประวัติของ Detective Sans เป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีสุดครับ